าก็าได้เมื่อกาจะด i ท่าู้ชมน,นี้ลานหากันหนึ่งเด้อหากันแล้วตายอะ่ะเกือกีว่าเนาอท่าพุซมกือทว่าตาเมถาวรเกือกทว่าพบพัวทุก n ากหนะครับทุกสะไปดีท่าพุมสีกระดมสานี่กระดอกงวางวิาาต่าพุมกือกว่ามาแบบเอาเบิ้งเหือใช้ันเหือไว้ซันหนาะน อ่าที่เมื่อรถไฟควายตอนในเกตทรานผู้ชมกระทือนี้เบากับชิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะเาเบิ่งน้ำกันงเนาะจ้าบรรยากาศจะทำเรียบเฉยๆสมช้อยนี่ใช่ปะตัวร้ายหลายเนาะจับเสียงยังเป็นเสียงยาเนาะท่านผู้ชมอ่ะตัวนี้คือถือว่านางนางเชี่ยวเนับมันจะทำตัวร้ายหลายเนาะท่านผู้ชมอบอุ่นอยู่ตามเรียบทังเนาะทา้งที่พายคนก็กำลังแบบซ่อมกันอยู่เนาะคือห้าวกระหาก็มากพวกหัวคนแทงมากจัดสวงเนาะ ก็ถือว่าตอนนี้เขากำลังเชียรบรลุนบนกันแต่บษเชียงเฟลงคือสูวบคุมทางปากทางนาะไม่ใช่ชาวไทยกันน้น ว่ากำลังมาแล้วทั้งทีคือว่าสองมีสองลำกำลังแข่งขันกันมาอยู่เนาะเอาเอา มาแล้วมาแล้วเออเนี่ยข้าวงขวาเข้าก่อนครับทุกท่าวงขวาเอาแล้ว

ตัวบันดากรรมำงานกดคือระมาณนีนะครับ่มีโปรค่าเซาคายอีกนี้ก็ตัวเป็นตั้งอยู่แคบเซ่นหเรื่องหลาไหลไ่ในก็ระเภทของกินนะคร,รับ้งงุกเ่าน cái tiêu âm này các thảo ông bạn tôi đi già không xa anh cần cái đấy tay kĩ ba cái mực có bát tay

โอ we <Jersey. S 1> boss, ้ส่งสามคนส่งครับไปเอาก็ไปต่อนั่นคือละลายแนวสำหรบผู้ชมคือว่าเอามาโซดตัวนี้เขาก็ยืดได้ซื้อพวกของชิ้นของอยู่สำหรบผู้ชมคือมันหลายหลายคือว่าโอ้เื่องคืนบ่าเป็นขายเนาะ ตงุทยามันคือวราคากับโแป้งกับนผสมสีสิบเนเก็บนอกเป็นขายเลเดอร์เลเดอร์ส่งพินาโตนสิบผาบนี่อ่ะเรยบมาเลเลดอร์เลเดอ เมื่อแรงมีวงดนตรีเด็กทัพปชมีเงนินสองหมื่อสองคืนเดคนครบงนนะนะรินงนชิงเวงดนตรีเดววหรือว่าวงบากใหญ่เนียน่ยเนาะโตต่างเคนเตรียมใบเนาะหรือว่าเมื่อแรงกับประมาณชิงขับันิ็เริ่อละมาแอปเปิล้ปมปปลมาแอปเปิ้ปปลโล่ตอนได้ผอข้ามาเกียงแอปเปิ้ลมีบอกบม่มีเนาะโอ,อ,อ้โลสอสหพันนะจังใดแอปเปิ้ล อาไครับทผู้ชมตัวนี้คือย pues ิงบวครับผู nah. ้ชมเห็นบอกยิงบวเป็ดอะไรแนวเนนี่ยิงุ้นะเขีนบอกปี๊ดปีดตัวยดีสบดีปิ้ตัวนันอกปีไก่ชิ้นใหญ่นี่ยสาบเอโอ้ อ่าเลือก่นก่อนอาเลือก่นก่อนเออแบบนี้เปกไรเนาะพันแบบนี้ด้สหกาได้เมื่อจะดทผพิชีเออสามบเอาตัวนีเจ้าเจ้าเออมาใายแต่ท้งได้โแมโอ้มาใครเป่ามาจสวดเจ้าเจไหวก่ เอาเงินเิเกิดัวมาซื้อบัเทพนอปสมตตามสกกิเเอลนึงอาวัญยาไปก็ดตอวมีเป็นมาขอตามทับปรสมกิดือวงสามาบ้านไหนอกไม่เท่ามาเชียโนมาเชียโนบ้านที่านนั้นานอ่านโดยมาขอไปเได้ครับ ตบอดถือว่าเป็นกูม้ทุกยากเพราเปานอมาเะซิบออันนี้ Jamie, an. เดร้านบ่เออร้านลูกลูกจุ้มลตาบอดถืวบอดมาแต่การบอลไปเถอะคือว่าได้ัวแล้วถือได้ตาบอดเนาะทานผู้ชมขนาดสงสารเนาะ เออซื้อข้าวบะเม่เว่าแต่ละปีข้าวอะไหลือเขมีข้าวเก่งข้าวน้ำลุน้ำลานนี่รันหายเกินหรือเฮ้ยห้กันแล้วใต้ก็ซือว่าเนาะถ้าผู้ชมก็ซือว่าตาเม่เว่าเพิ่นก็ซือว่าควบครัวทุกยากเนาะแล้วก็ทั้งเพิ่นกับตาบอดมากับลูกเนาะมากับลูกสาวเม่นบนาลูกสาวในหน่อยก่ได้เข้าห้งเยี่ยนบพรนั่ง ตือวหมดเขากินปรเเขาเงียบเนาะตือห้ามกระได้วยชอบมีเนาะท่านผู้ชมอ่ะตือหาใครชอบมีตือว่าชิปปังเกียบะเท่าเนาะอ้าอ้าวอันนี้ซอยล้านอยซอยล้านหนอยชิปปักียบเนาะชิปปัเกียบชิปปังเกียบแมเดออ้าวอยล้าน่อยอ้าว เจ้าอ้า yeah ด uh ้วยเอาจาขับก็เด้วันี้เด้อเจ้าถือว่ามาตัวเมืองสีปนท่านผู้ชมเนาะเออเจ้าเจ้าอ่าวฮะครับตัวที่ว่าทำเนียบแรมวัดนี่ก็ถือว่ามีทหารข้าหานทายกับท่านผู้ชมถือว่าเฮามาเนี่ยก็ความปลอดภัยคือว่ารถจะต้องได้ผ่าท่านผู้ชมเนาะต้องได้ผ่าคอมชี้เฮาได้ช่ว่ายากกับท่านผู้ชมราคาก็ถือว่าบ่แพงก็ได้ท่านผู้ชมเนาะคือว่าชิมฮาพันเกียบผซาเนาะ เราดูห้อไในดอกก็แล้วทัารผสมวันนี้ถือว่าเปล่าก็บชิดไ้ครับคือชิดไอ้กับราศีลานออกพบกันคิตนาจิดหน่งเอากะวันสบายดีะ